มาอยู่กันในโหมด showcase เช่นเดิมนะพี่น้อง ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับผมตอนที่ 12 แล้วกับการเจอกันระหว่าง The Undertaker เจอกับ Shawn Michaels ในศึก WrestleMania ครั้งที่ 25 นะปี 2009 นะครับผมโอเคพร้อมละ Let's go ตัดเข้ามาในตัวแมตช์เลยแล้วกันนะนี่ฮะแมตช์ WrestleMania ครั้งที่ 25 เราเล่นเป็นป๋า Undertaker ดีอัดให้รอเต็มนะฮะแล้วก็ combo สี่เหลี่ยม แล้วก็วิ่งไปทีบโอเคเต็มพอดีฮะครั้งแรกนะฮะโอเคต่อไปมันต้องสี combo สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมย้ำๆนะฮะ เดี๋ยว มาสุดยอดเจอสุดยอดขวัญใจเจอขวัญใจ โอเคผ่านพอดีมา อัดเข้าไป ต่อไปเหมือนต้องใส่ snap suplex เนอะโอสี่เหลี่ยม โอ้โหเจอชอนแก้เดี๋ยว มาเรียกว่าสายขาวเจอสายดำมา Shawn Michaels นี่เขาบอกว่าเขาเป็น สายขาวนะฮะ ผู้เคร่งศาสนาเจอหัวหน้ากระทรวงแห่งความมืดก็ได้นะ <laughs> มาเดี๋ยว อะไรนักหนามาชอนมานี่มา อันเดอร์เทเกอร์ เหวี่ยงขึ้นไปเรานี้เราเล่นเป็นป่าอันนะแมตช์นี้ ป่า โอสี่เหลี่ยมโอเคผ่าน เอาตัดกลับมาฮะป๋าชอนขย้ำฮะ ต่อยรัวๆเมื่อกี้ป๋าชอนแกล้งเจ็บขานะพออันเดอร์เทเกอร์เผลอก็กระโดดขย้ำเลยนะนี่แสบไหมล่ะฮะ มายุคที่ กระโดด clothesline กด O ขึ้น X นะเป็นท่าโอสคูหรือท่าไต่เชือกนะ โอเคแล้วก็ทำการเหวี่ยงแล้วก็ทำการเล่นงานในมุมเวที3ครั้งโอเคป่ะเป็นเหมือนเป็นยุคที่ เป็นดาวค้างฟ้าทั้งคู่นะ โอขึ้น X โอเคเนี่ยเป็นท่าผีไต่ราวนะ ผีไต่ราวอย่ากระตุกนะเพื่อน กระตุกนะเพื่อนกระโดดทุบ ผ่าน ต่อไปเป็นเหวี่ยงเข้ามุมเชือกนะแล้วก็โจมตีถึง3ครั้ง มา จับมานี่ดิเหวี่ยง เข้าเชือกโจมตี3ครั้ง1 2ครั้งที่3เดี๋ยวชาร์จก่อนชาร์จเอาวิ่งไป นี่เข่ากระแทกโอเคผ่าน เดี๋ยวต่อไปมันต้องโจมตี X นะฮะ โอเคเดี๋ยวอย่าพึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก่อนจับ มาชอนมานี่ กด O และ X O และ X นะมันจะเป็นท่านี้ ผ่านปะเนี่ย บิดกับโอเคผ่านพอดี นี่ขอเสียงเชียร์แฟนๆก่อน ต่อไปเหมือนต้อง วิ่ง เหวี่ยงเข้า turnbuckle แล้ววิ่งโจมตี running corner attack เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ก่อน เดี๋ยวก่อนเหวี่ยงเอาเจอ reverse เอาออกไปด้านนอกอย่าเพิ่ง เอาไปเจอกระตุกโอ้โหร่วงเลย มาป๋าชอนบอกอยากเป็นคนอาสาปราบสถิติ Undertaker นะฮะ WrestleMania ครั้งที่ 25 นี่ไงเล่าอะไรนักหนามา เวียงเดี๋ยว WrestleMania ครั้ง 25 ผมว่าแมตช์มันไม่ค่อยมีแมตช์ไหนน่าสนใจเท่าไหร่นะมีแต่แมตช์เนี่ย แล้วก็มีอะไรมีแมตช์เจอเจฟนะ เดี๋ยว อาดไปก่อน มาต้องเหวี่ยงเข้ามุมนี้ด้วยนะเดี๋ยวก่อนวิ่งโจมตี เดี๋ยวก่อนวิ่งโอเคพาโจมตีวืดวืด
Was getting back up.
โอ้ยตัดกลับมาอันเดอร์เทเกอร์กำลังโดนยำอย่างต่อเนื่องฮะเมื่อกี้พลาดไงมา
Would not allow
เยี่ยมคล้ำไง
to recover.
จั่วลม
Really had the dead man's
มาเดี๋ยวนี่เอาชอนขอเสียงเชียร์ คู่เอกวันนั้นน่าจะเป็นแรนดี้ออตันชิงแชมป์กับทริปเปิลเฮชแรนดี้ออตันเหมือนจะได้โรยัลรัมเบิล แล้วคู่เฮฟวีเวทก็อะไรอ่ะเอซีน่าบิ๊กโชอะไรประมาณเนี้ยเนาะ ต่อไปอัดให้รอเต็มนะฮะ แล้วก็วิ่งโจมตีมุมเชือก3ครั้งนะฮะน่าจะใช่นะ ทีก็มั่วๆนะเล่นไปด้วยกันนี่แหละพี่น้องไป พาชอนขึ้นไปบนเวทีมา ไป เพื่อนๆเคยดูกันและจำกันได้ไหมฮะว่าแมตช์ไหนชอบแมตช์ไหนไม่ชอบนะในศึกนี้นะ ก็บอกกันได้นะ ตอนนั้นนี่ซื้อแผ่นนะ2ครั้งแล้วอีกรอบนึงวิ่งไป โอ้ยชอนรู้ อ๋อไม่โดนอะไรชอน มานี่ เอาเราได้เว้ยเวียงอะไร reverse เอาไปไหนจับ sidewalk walk slam แต่ผมชอบแมตช์นี้แล้วก็แมตช์แมตช์และเจฟนะ เวียงมุมเชือกไปกะแล้วกรรมการยืนซื่อบื้อซื่อบื้อเวียงอีกรอบนึงวิ่งไปปั๊ม โอเคผ่าน อันข้างบนคือ อัดให้หลอดเต็มนะฮะภารกิจต่อไปเหมือนต้องทำการอะไรเนี่ย ใส่ Snake Eye นะแล้วก็ Big Boot นะโอขึ้นสี่เหลี่ยมเอ้ยไม่ใช่ O ขึ้น X ดีก่อนใหม่เอาใหม่ เดี๋ยว O ลง X อะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง O ลงค้างแล้วก็ X นะเอาไป เอาใหม่เดี๋ยวไม่ใช่ท่านี้ไม่ใช่ท่านี้ Snake Eye ก็คือจับยกแล้วฟาดกับ turnbuckle แล้วเสริมแรง Big Boot อะมันจะเป็นท่าชุดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่O ลง X ก็ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนกดผิดเมื่อกี้ผมกด O O X แป๊บหนึ่ง O ลง X ค้างดูสิมันจะได้ไหม อ่านเข้ามุมก่อน O โอ้โหชอนบอกไม่ให้เวลาแล้วไม่ให้เวลาแล้วลีลานะ เอาบิดกลับเป็นนี่อย่ากดเฮ้ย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  ยางใจเย็นชอนเพื่อน เดี๋ยว เอานี่ใส่ snap suplex ไปก่อน เอาไม่ช้าไม่นั่นไงว่าแล้วฮะทำไมมันช้าทำไมมันช้านังกูโดนจนได้ฮะพี่น้องเฮ้ยเชียร์ผมด้วยทุกคน เชียร์ผมด้วยทุกคนโอเคผ่านพอดีฮะไออัดให้หลอดเต็มผ่านพอดีเดี๋ยวเหวี่ยงเข้าอา turnbuckle O ลงค้าง X ไม่ใช่ว่ะเดี๋ยวก็แป๊บนึงนะ O ลงแล้วก็ X ค้างดูสิเดี๋ยว Shawn บอกอะไรนักหนาอะไรนักหนาตัดขาไปหนึ่งดอกมา เอาจับใส่อะไรอะ figure four เหรอเนี่ยเอานี่เอาหักขาแล้วกัน Shawn บอกถีบมากนะหักขาซะเลยฮะมันไส้ เฮ้ยเดี๋ยวสิใจเย็นๆใจเย็นๆขอทำภารกิจก่อนเพื่อนวันนี้ไป อยู่เฉยๆ O ลง X ค้างนี่แหละนี่แหละ กระโดดเอาหัวกระแทกแล้วก็เสริมแรงเป็น big boot โอเคผ่านโอ้ยก่อนจะผ่านนะ Hell Gate เหรอ นั่นแน่ดูอันเดอร์เทเกอร์นั่นแน่โอ้โหดูแต่ตั้งการ์ดอันนี้เฮ้ยเหมือนจริงอยู่นะเนี่ย Hell Gate เหมือนจะเป็นซุปเปอร์ท่าไม้ตายหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวดูซิเดี๋ยวดู move ก่อน move นี่ฮะ move โอ้โหนั่นไงซุปเปอร์ท่าไม้ตายนะซุปเปอร์ท่าไม้ตายเราก็คือเราต้องใส่เราต้องมีท่าไม้ตายถึง3ช่องนะไอช่องเหลืองอะต้องมี3ช่อง โอ้โหนั่นไงโดนจนได้ฮะ มีท่าไม้ตาย3ท่าแล้วมันถึงจะมีท่าซุปเปอร์ไม้ตายก็คือ Hell Gate ก็คือไอ้ท่าล็อกคอนั่นแหละฮะ ประตูนรกนั่นแหละฮะ แต่เรามีท่าเดียวเองพี่น้องเดี๋ยวเราต้องสะสมเอ้ยอย่าเพิ่งดิ มานี่ DDT เดี๋ยวเอา springboard เนาะ โจะก็ให้โอ้ยเมื่อกี้เหมือนจะโดน Sweet Chin Music มี2ท่าแล้วเว้ยท่าไม้ตายมี2ท่าแล้ว ขออัดให้มีอีก3ท่านะ กระทืบไปมา ตอนที่12แล้วนะฮะครึ่งทางแล้วมันมีทั้งหมดกี่ตอนนะ21ตอนฮะเชียร์ผมด้วยนะพี่น้องนะ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะที่ผมทำเพื่อทุกคนเลยนะ พยายามจะเร่งลงให้ได้วันละเยอะๆนะอาจจะลงทุกวันแหละเนอะ เสริมแรงเป็นทิ้งขากับพื้นเปล่าๆ Shawn บอกมานี่ชะลีลานักมา Sweet Chin เอาไม่โดนดีนะตั้งการ์ดได้มา DDT ซ้ำเฮ้ยจะมีอีกท่าแล้วเว้ยพี่น้อง เฮ้ยโอ้โห มาอยู่ข้างล่างใช่ไหมมานี่มา นี่กดเดี๋ยวขอพุ่งเหลาหน่อยฮะเดี๋ยวก่อนเสริมแรงวิ่งสี่เหลี่ยมพุ่งเหลาโดนด้วยใครยังจำได้แมตช์นั้นมันมีช่วงที่อันเดอร์เทเกอร์พุ่งเหลาแล้วหัวปักนะ ไม่รู้ในเกมนั้นมันจะมีเปล่านะฮะน่าจะมี cutscene แหละฮะถ้าเหตุการณ์น่าจดจำพุ่งเหลาแล้วหัวปักพื้นนะฮะ มาไฮไลท์สำคัญนะดีคอไม่หักพี่น้อง ไปเดี๋ยว ขึ้นบนเวทีเพื่อนไป เราจะมีท่าไม้ตายที่3แล้วฮะมียังไม่มี ทิ้งโอ้ย เฮ้ย เอ้ย Shawn รีบเป็น running DDT อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวกับพื้น Shawn บอกอะไรนะอะไรนักหนาเหมือนกันเพื่อนมาอีกทีอีกที จับมานี่มานี่คอลล่ามากลางเวทีเฮ้ยมีแล้วมีแล้วนี่หว่านี่ไฟแลบแล้วเห็นไหม ถ้ามีแล้วเราก็ไปยืนตรงหัว กระทืบขาก่อนยืนตรงหัวไม่ใช่ตรงขาเดี๋ยวตอนอยู่เฉยเพื่อนอยู่เฉย แม่มันลุกอีกมันลุกเดี๋ยว จับต้องมีท่าไม้ตาย3ท่าเนอะอันนี้อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย นี่ไงนะฮะกด R2 และ X นะมันจะเป็นซูเปอร์ถ้าไม่ตายนะ R2 X อย่าดูก่อนอย่ากดผิดกดผิดนี่สะสมใหม่หมดเลยนะ R2 และ X เลยอย่ากด X ค้างนะพี่น้อง X ค้างเดี๋ยวเป็น tombstone นะต้องเสียฟรีๆนะ เดี๋ยว จับมานี่ก่อนเวียง จะเป็น Black Body Drop นอนดีๆดิ Shawn Shawn มันก็นอนติดเชือกเลยเกินนะ บีบสะบักบีบสะบัก R2 X เลยนะอย่ากดค้างนะค้างมันจะเป็นอีกท่าหนึ่งนะพี่น้องมาเดี๋ยว เล่นไปพร้อมๆกันดูซิจะติดไหม โอ้ยเดี๋ยว Shawn อยู่เฉย ขึ้นงี้เดี๋ยวย้อนอยู่เฉยสิ ได้แล้วเว้ยได้ไหมเนี่ยใช่นี่ Hell Gate นี่แหละ โอเคผ่านโอเคเรียบร้อยโอเค ผ่านแล้วปล่อยไปเลย ภารกิจต่อไปมันให้เราทำอะไรเนี่ย จุด ซ้อมก่อนนี่ดู ฟิตสักอย่างพี่น้องเห็นนะนี่ ภารกิจต่อไปมันอ๋อมันต้องอัดให้หลอดเต็มด้านล่างเวทีหรือเปล่าน่าจะด้านล่างเวทีนะ จับเดี๋ยว โยกนี่ เอาเฮ้ย Shawn บอกกลิ้งกลิ้งกลิ้งรวบกด รวบกด มีพลิกกลับด้วยนี่ เฮ้ยเดี๋ยวปล่อยก่อนดีกว่าปล่อยก่อนเดี๋ยว Shawn มันแพ้จริงนะแพ้จริงเราเล่นใหม่นะพี่น้องอยู่เฉยทิ้งสองโอ้ยบอกอยู่เฉยๆไงท่าน เฮ้ย springboard แล้ว springboard ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกมาเป็น running DDT อัดให้ตัวนิ่มไปก่อน เดี๋ยวแป๊บ มาอัดให้หล่อเต็มด้านล่างเวทีอา Shawn รู้งานนะลงไปเลย ตามสิครับผมมา จับมานี่อยู่เฉย จับเป็น DDT แสดงว่าใช่ฮะแสดงว่าใช่มา หลอดขึ้นอย่างนี้ฮะอัดล่างเวทีให้หลอดเต็มพี่น้องเวียงไปอัดกับขอบบันไดเหล็ก ที่ผมใส่ภาษาไทยกันเนี่ยดูแล้วเข้าใจใช่ไหมบางทีผมคิดว่ามันบางทีมันจะบัง quest หรือเปล่าเดี๋ยวยังไงแนะนำกันได้เด้อแนะนำที่ตอนที่ช่วงกำลังทำนี่แหละ เมื่อกี้เหมือนภารกิจอัดล่างเวทีผ่านไปแล้วเนอะเพราะเราต่อยไง โอเคอันแรกมัดเอ้ยได้เว้ยได้เว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเดี๋ยว ได้เว้ยได้เว้ยเดี๋ยว เอ้ยได้เว้ย Shawn ก็ตบ ต่อยเหมือนกัน Shawn ไม่โดนเว้ยไม่โดน Shawn พลาดโชกเฮ้ยกรรมการนับ6แล้วเดี๋ยวรัวรัวก่อนรัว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  ใครได้วะใครได้เสมอเสมอ เฮ้ยเดี๋ยวกรรมการนับ6แล้ว Shawn 7แล้วเฮ้ย Shawn บอกนี่ขึ้นอยู่ข้างล่างเดี๋ยวฉันขึ้นเองฮะ8แล้วเฮ้ยโอ้โห Shawn หนีขึ้นเฉยฮะลงมาดิ ไม่ลงด้วยเว้ย มานี่ ต่อไปเหมือนต้องโจมตีด้วย X โอ้โหเฮ้ยโอ้ยโดนท่า signature หรือเปล่าน่ะ โอ้ยฟันศอกเฉยๆเลยยาง เหมือนต้องกด X นะฮะโจมตีหนักเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่ง เหวี่ยง Shawn ไปนู่น ร่วงไปด้านล่างเดี๋ยวก่อน กด X ตรงด้านล่างเวทีประมาณตรงทางเดินนี่แหละตรง enter โอเคผ่าน
Tooth and nail
เฮ้ยเอา Shawn จะ
Undertaker and Shawn Michaels seeking the win.
ใส่ท่า อะไรเนี่ย
The match
เอาตัดกลับมาเมื่อสักครู่นี้คืออันเดอร์เกอร์นะกระโดด นั่นแหละฮะซีนในตำนานก็คือกระโดด พุ่งเหลาลงไปแต่ Shawn หลบได้แล้วดึงตากล้องมากระแทกนะฮะ อันเดอร์เกอร์นี่ผิดคิวนิดๆนะตากล้อง หัวปักพื้นเลย ตากล้องนั้นก็เป็นนักมวยปล้ำใส่ชุดมานะฮะไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องอะไรหรอกนะ ลูกชายจิมมี่สนุกก้านะ แต่อันเดอร์เกอร์ก็เหมือนผิดคิวแล้วว่าใครไม่ได้มา ภารกิจต่อไปเหมือนต้องใส่ท่า chokeslam นะโอเค มาเดี๋ยว Shawn เหวี่ยงไปไหนล่ะเฮ้ยศอกโอ้โหเต็มเต็มนะพี่น้องนะ ยัง อะไรนักหนาเป็น back body drop นะใครมีเหตุการณ์จำได้ก็พิมพ์บอกกันได้นะโจโอ้โห Shawn หลบได้โอ้โหเดี๋ยว เฮ้ยโอ้โหเต็มเต็มหลบไม่ทันพี่น้อง เฮ้ยโอ้โหนอนยาวเลยป่า Shawn ก็นอนนอนเหมือนกันนะไม่ไหวพี่น้อง ต่างไฟต่างนอนดี Shawn นอนไปก่อน เพราะเราหัวเริ่มแดงแล้วโดนกดเดี๋ยวแพ้ Shawn ค่อยๆคลาน Shawn บอกกูลุกก็ได้ นี่ Shawn แบบเรียกขึ้นมานี่ขอเสียงเชียร์แฟนๆมีรักแฟนเพลงโอเคกูลุกเหมือนกันฮะอันเดอร์เกอร์มา ต้องใส่ chokeslam เพื่อผ่านเดี๋ยวก่อนอะไรนักหนามานี่แหละนี่แหละโจก็ให้มาR2 สี่เหลี่ยมเป็น chokeslam Last Ride โอ้โหท่า signature move อีกแล้ว Last Ride เหมือนต้องกด R2 กับสี่เหลี่ยมค้างนะฮะเพื่อ ถ้า R2 สี่เหลี่ยมจะเป็น chokeslam R2 สี่เหลี่ยมค้างเนี่ยจะเป็น Last Ride นะใส่ดีๆนะอย่ากดแช่นะถ้าไม่จำเป็นนะถ้ามันมี2ท่านะR2 สี่เหลี่ยม chokeslam R2 สี่เหลี่ยมค้างจะเป็น Last Ride ต่อไปเราต้องอัด ให้หลอดสีฟ้าเต็มก่อนเพื่อจะมี signature move แล้วก็ใกล้เต็มแล้วด้วยมา จับยกขึ้นเป็น back suplex กับขอบเวทีปาขึ้นบนเวทีกันเพื่อน จับมาฮะไอ สองคนนี้นี่ดังยุคไล่ๆกันเลยนะฮะทิ้งศอกฮะ ใครดูประวัติสองคนนี้น่าจะรู้กันดีนะฮะ อดีตนี่เป็น ขั้วตรงข้ามกันเลยฮะ เอ้ยอะไรนักหนาอะไรนักหนาเอ้ยลัดลาย ได้แล้วลัดลายได้แล้วได้แล้วมา เดี๋ยวขอใส่ลัดลายก่อนแล้วค่อยเมาส์มอย โอเคผ่าน last line จึกเข้าให้มา
Back into the many thought he was finished, and now he was looking to take Shawn, leading the referee's count
ตัดกลับ มาฮะ
to kick out it.
Shawn Michaels ไม่ยอมมาทนท่า Last Ride ได้อันเดอร์เทเกอร์บอก โอ้โหตกใจ
Not only lived up to expectations,
ฮะ ท่าไม้ตายตอนเป็น badass นะฮะLast Ride
Undertaker would have to shake off the
ไอ้ขั้วตรงข้ามที่บอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือ Shawn ตะกอนนี่เขาจะใช้อำนาจหลังฉากเยอะนะ
was stronger than
กดบทนักมวยปล้ำหน้าใหม่เยอะแยะนะแต่อันเดอร์เทเกอร์นี่เขาจะเป็นฝ่ายต่อต้านนะBone Street Krew นั่นแหละ คอยต่อต้านอำนาจมืดนะฮะ ช่วงยุคนั้นนะแต่ปัจจุบันนี่หลังๆนี่ Shawn เขาปรับปรุงตัวแล้วนะพี่น้องนะ ต่อไป วิ่งโจมตีจากกระโดดโจมตีจากเชือก เดี๋ยวก่อนอันแรกคืออะไรเดี๋ยวก่อน อ๋ออัดให้หลอดเต็ม แล้วก็วิ่งโจมตีจากเชือกนะฮะ ไม่ใช่วิ่งโจมตีจากเชือกดิกระโดดโจมตีจากเชือก ไม่ใช่อย่างนี้นะเพราะอย่างนี้อันเดอร์เกอร์ทำไม่ได้แล้ว ขึ้นเชือกเส้นสามแล้วโจมตีแล้วก็อัดให้หลอดเต็มเดี๋ยวก่อนวีอย่างไปอัด turnbuckle มา เดี๋ยวขอเล่นท่าใหญ่ก่อนมา ท่า superplex มันซะเลยนี่ใหญ่พอไหมพี่น้อง WrestleMania นี่เอาไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ด้วย มาแล้วอัดให้หลอดเต็ม เดี๋ยวเอาโจมตีจากเชือกใช่ไหมมาเดี๋ยวก่อนโอ้โหขึ้นเชือกช้าด้วยอันเดอร์เทเกอร์มันสาย super heavyweight ไง เฉยๆอย่าหลบกระโดดศอกบินนั่นไงบอกแล้วอย่าหลบเถอะเจอศอกเข่าซ้ำอะ Shawn บอกปิดบัญชีเลยดีกว่ามา finish Shawn ตั้งท่าแล้ว โอ้จะใส่ Swiss Chin เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โห กระอักเลือดนะฮะ Shawn บอกมานี่ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมาเซอร์ไอ้หนุ่มมาเซอร์ไอ้หนุ่มมาเซอร์ เอ้ยหนุ่มร่างผีเหรอเจอหนุ่ม sexy boy หน่อยเป็นไงฮะ บิดกลับเป็นนี่กระแทกหักแขนเลย เอ้ยเตะสวนดิคู่นี้เจอกัน2ครั้งนะเหมือน WrestleMania ครั้งที่26ก็เจอกันอีกนะแต่ครั้งนั้นนี่เป็นคู่เอกนะ จะขึ้นเชือกเดี๋ยว Shawn ลุกขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวจับกระตุกกระเชือก ท่านี้ก็มีด้วยฮะ Shawn อย่าหลบนะเพื่อน กระโดดทิ้งศอกยังโดนโอเคผ่านไปหนึ่งฮะเหลืออัดให้เต็มอีกหนึ่ง เอาต่อไปมาใส่ Tombstone อ๋อดีเรามีท่าไม้ตาย2ท่าพอดีเลยฮะ ฟ้าฝนเป็นใจ ผ่านพอดีนะไออัดให้หลอดเต็มมาต่อไป Tombstone Piledriver นะง่ายๆนะ R2X มา จับยกขึ้นมาเนี่ย Tombstone Piledriver ต้องนองโอเคผ่าน วิ่งโจมตีฮะ วิ่งโจมตีง่ายๆเลยฮะ เดี๋ยวก่อน งั้นมานี่กดลูกศรขึ้นนะฮะมันจะเป็นการยั่วยุเพื่อให้ตัวละครมันลุกขึ้นมานะฮะ นะ วิ่งโจมตีโอเคพาเรียบร้อย มา
Now Undertaker was in counter the tombstone into a miraculous DDT,
เอา DDT ตัดกลับมาฮะเมื่อกี้อันเดอร์เท เกอร์จะใส่
once again flooring the Phenom.
Tombstone นะฮะ แต่ชอนบิดกลับเป็น DDT มา โอ้ยเหนื่อยฮะสู้กันเต็มที่ฮะ คู่นี้นะ
Michaels then went back into the corner,
มานักรบสายขาวนะ
So,
เจอนักรบสายดำนะดำคือชุดดำนะขาวคือชุดขาวนะตอนเปิดตัวใครจำกันได้ชอนจะใส่เหมือนชุดคลุมใส่หมวกสีขาวเปิดตัวมานะ ช่วงเปิดตัวแรกๆแล้วก็เปลี่ยนชุดอีกชุดนี้นะ เอ้ยเดี๋ยว เอาแล้วไงเอาละสวิตชินเฮ้ยโอ้โหดีเด้นดิ้นหลุด เดี๋ยวต้องเหวี่ยงเข้าเชือกอันนี้ต้องเหวี่ยงเข้ามุมเชือก เอาเฮ้ยโดน reverse เฮ้ยโอ้ยอะไรเป็น DDT เหวี่ยงมุมเชือกแล้วกด L2 ลง O กดลง O เดี๋ยวก่อนเหวี่ยงลงเชือก O ไม่ใช่ดิ อันนี้เป็นคือการเหวี่ยงเป็น โชกก็ให้ไม่ใช่ท่านี้เดี๋ยว รัวรัวรัว อัดไปก่อน เดี๋ยวเอาใหม่อย่าเพิ่ง จับมานี่เขาเหวี่ยง โอเคอ๋อต้องเหวี่ยงเข้ามุมนี้โถ่เอ้ยเหวี่ยงเข้ามุมเชือกนะฮะโอเค
Sensing that Michaels was
โดนที ต้องเหวี่ยงเข้ามุมนี้ด้วยนะทุกคน
instinct allowed
เมื่อสักครู่นี้ฮะอันเดอร์เทเกอร์ก็พลาดพลั้งนะชอนก็กระโดดตีลังกา moonsault นะอันเดอร์เทเกอร์ก็จับได้พอดีแล้วก็พลิกกลับเป็นท่า Tombstone Piledriver แล้วก็จับกดเอาชนะชอนไมเคิลไปได้ในที่สุดนะฮะก็เป็นแต้มชัยชนะใน WrestleMania 17-0 นะครับผม โอเคผ่านไปที่เรียบร้อยนะเราก็ได้ศึก WrestleMania ครั้งที่ 25 เนอะได้ชอนไมเคิลแล้วได้อันเดอร์เทเกอร์ชุดขึ้นปล้ำในศึกครั้งนั้นมาด้วยนะครับผมโอเค ตอนที่ 12 ผ่านไปเรียบร้อยนะฮะตอนต่อไปเป็นการเจอกันระหว่าง Undertaker เจอกับบร็อกเลสเนอร์ในศึก WrestleMania ครั้งที่ 30 เนอะปี 2014 นะฮะโอ้โหแมตช์นี้ก็แมตช์ช็อกคนทั้งโลกนะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปหน้ายังไงฝากติดตามกันด้วยเด้อก็ขอบคุณทุกคนนะที่ดูกันมาถึง part นี้นะฮะ part ที่ 12 แล้วก็ครึ่งทางแล้วเนอะยังไงก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์ก็ยังดีนะฮะได้มีกำลังใจในการทำต่อไปเนอะบางวันอาจจะลง2คลิปเลยก็ได้นะเนอะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนจบนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับ